ตายแล้วเอ้ยดูดิอ่าฮ่า พี่นุ๊กจะแปลงร่างแล้ว อ้าว
Me help me
โอ้ยเจ็บแขนเจ็บแขน
help me ดิ
บาดเจ็บบาดเจ็บ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับพี่นุ๊กและพี่ส้มจุกนะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเราอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ส้มจุกและพี่นูปก่อนนะครับและกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วย วันนี้เราพากันมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยนะครับซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างตื่นเต้นทีเดียวเกมชื่ออะไรครับพี่ส้มจุก
นั่นแหละสิครับกดมาอะไร escape off อะไรไม่รู้น่ากลัวจังเลยเนี่ย เห็นนะ
เป็นเกมแนวแบบว่าหนีนะฆาตกรนะ แล้วเรามาดูกันตอนนี้เราอยู่ในห้องล็อบบี้นะแล้วก็มีคนนั่งล้อมรอบกองไฟ
เดี๋ยวนะ
มันจะมีโหวตได้ว่าอยากจะได้แผนที่ไหนถ้าเกิดว่าอยากได้แผนที่ไหนให้ไปยืนตรงนั้นนะแต่ตอนนี้ไม่มีใครโหวตเลยเห็นไหม เดี๋ยวก็คงแรนดอมมาให้อยากได้อันไหนมีน้องไปโหวตแล้วคนหนึ่งนะครับสเก็ตโซน แป๊บ ใครเอ่ยจะได้เป็น ฆาตกร
ปึ๊ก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 เกือรอด้
เอ ยเรากลายเป็นคนที่ต้องหลบโอ้ยฆาตกร
โอ้ย
ยา โอ้โห
หมาป่าหมาป่า
แล้วยังไงเนี่ยแล้วเราจะหลบตรงไหนเนี่ยมีประตู laser tag เฮ้ยมีเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้เข้าไปได้ไหมเนี่ยเฮ้ยตู้เข้าได้นะ
เฮ้ยเก็บมีดได้ด้วยเอาแล้วได้มีดต้องเก็บมีดให้ได้10
ตู้เข้าได้นะ
อัน
จริงดิ
จริง
แล้วมันทำอะไรได้อ่ะ
ไม่รู้เลย เดี๋ยวนะผม ไม่ใช่มีดอย่างเดียวด้วยจะเก็บของให้ได้10 อันเนี่ย
อ๋อ โอเคโอเคผมได้ละหนึ่งอัน
ได้2 อันแล้ว
โอ้ มีเหมือนเป็น obby น้อยๆให้เรากระโดดเลยนะเพื่อหาของนะ แต่ว่าตอนเนี้ย แม่มันน่ากลัวจริงเลย
ของ
แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ ว่า เจ้าสุนัขตัวนั้นมันจะมา Help me มีคนบอก help me อยู่ตรงนั้น เฮ้ย แล้วไงช่วยเพื่อนแล้วช่วยน่าจะช่วยได้ด้วยนะ ดูดิ เฮ้ย หนีดิครับหนีดิครับ หนีดิครับรออะไรครับ เฮ้ย พี่นุ๊กขอเข้าไปหลบในตู้ก่อน มันตื่นเต้นอ่ะ
โอ้ยโดนจับได้แล้วช่วยด้วย help me มันรุมกันอ่ะไอ้มันไม่ยอมฆ่าคนอื่นเพราะว่ามันเห็นว่า
โอ้โห
เอ้ยมีคนมาชุบมีคนมาชุบ
อ๋อมันชุบได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่จะบาดเจ็บจะบาดเจ็บผมบาดเจ็บอยู่อุ้ยมีคนโดนเขาต้องไปชุบเขาบ้างแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวไปดูดิ
โอ้ยเขาตายไปแล้วอ่ะชุบไม่ทันอ่ะ
โอ้ โอ้โห เดี๋ยวเวลาต้อง3 นาทีจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย somebody help
ขอไม่เอ้ย นี่
พี่นูปเร็วพี่นูปเร็ว
มา เลยโอ้โหได้เงินได้เงินได้เงินมาหลบแถวนี้ก่อน
Thank you
หลบแถวนี้หลบแถวนี้
ขาเป๋แล้วพี่นูป
อีกแล้วเหรอ
พี่จุกขาเป๋แล้วดูดิดูดิขาลาก
เอาขาขาด มานี่มานี่มานี่
แขนเจ็บขาลากแล้ว
มานี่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 
หลบหลบนี้หลบนี้
เฮ้ย
โอ้ยกระเป๋าโผล่ด้วยไอ้นี่ก็อยู่อีกนี้
กระเป๋า เฮ้ย มีคนอยู่ บอกว่าโอ้ยโชว์ครึ่งตัวอีกแล้ว ขอไว้ตรงนู้นแล้วกัน Exit open in 1 minute นะ Help me help me
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงที่พี่จุกตายเลยอยู่ตรงที่พี่ส้มจุกตายเลย
อยู่ตรงไหน
เนี่ยคานมาแล้วคานมาแล้ว ช่วยด้วยโอ้ย ฆาตกรโรคจิต
เรียบร้อยลิฟต์ ลิฟต์
ฮะ
ตายแล้วจ้า
นี่เนี่ยผมคานให้เพื่อนช่วยอยู่ตรงนี้ โอ้ไปใกล้ๆก็ได้อ่ะ แค่เราไปใกล้ๆเพื่อนก็ช่วยเราได้เลยนะ แต่ว่าพี่ส้มจุกน่าจะเจ็บหนักนะ
เซล โอ้ยได้ของเพียบเลย
โอ้ย เจ็บแขนเจ็บแขน ประตูอยู่นู่น เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าได้ไหม เข้าได้ โอ
รอดไหม้
รอดสิครับโอ้โห
เย้ มาแล้วพี่นุ๊กมาแล้ว DooNoob Channel นี่ไง
โอ้โห sell all เลยขายให้หมดนะครับ
ดูนูป Channel
แล้วนี่อะไร get more space นะสงสัย กระเป๋าจะต้องมีใส่ของด้วยนะว่าเราจะเก็บของได้มากน้อยต้องมีกระเป๋าที่มันใหญ่พอสมควร โอเค เราสามารถมีอาวุธป้องกันตัวได้ด้วยเหรอ The Slicer เราลองดูซิว่าอ๋อมันมีมีดแบบต่างๆในกรณีที่เราได้เป็น ฆาตกรหรือเปล่าเราก็จะมีมีดที่ดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้
น่าจะ
killer ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นฆาตกรหน้าตาเราอยากเป็นแบบไหนก็เลือกเอา นะครับ แล้วก็ อันนี้บ้าน คลาสต่างๆนะ คือตอนนี้พี่นุ๊กสนใจอยู่สองอย่างก็คืออาวุธที่พี่นุ๊กจะใช้ตอนเป็นฆาตกร กับหน้าตาของพี่นุ๊กตอนที่เป็นฆาตกรนั่นเองซึ่งตอนนี้พี่นุ๊กมีเหรียญอยู่แค่25เนาะ โอ้โหแล้วดูหน้าตา แต่ละหน้านี่มันแพงพอสมควรทีเดียวเราก็ รอเก็บเงินไปก่อนนะเรามาดูอีกสักเกมหนึ่งนะครับว่า มันจะสนุกมากน้อยแค่ไหนเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่า มีคนโหวตเยอะนะครับได้เล่น Fairground ปึ๊บใครจะเป็นใครจะเป็นใครจะเป็น
อยากเป็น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  อยากเป็นไม่ได้โธ่
โอ้โห อุ้ยหน้าตาน่ากลัวทีเดียว โหนี่โรคจิตมากเลยนะฮะ
พี่นุ๊ก พี่นุ๊กรู้ป่าวว่ากดชิปแล้วมันจะหมอบอ่ะ
รู้ครับรู้ พี่นุ๊กลองมาแล้ว
เราไปหมอบตรงไหนกันดี
กดชิปอย่างนี้ใช่ไหม โอ้อันนี้มันเป็น
เอาของก่อน
คอนเสิร์ต เวทีคอนเสิร์ต เฮ้ยมีของตรงนี้ ตีกลองได้ไหม ตีไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้ของเต็มเลยพี่ส้มจุก
ได้มา3อันแล้วครับ
นี่พี่นูปได้มาเต็มเลยเนี่ย
4อันแล้วครับ5อันแล้วครับ
11 อันแล้วเนี่ย
จริงดิตรงไหนเนี่ย
<laughs> อยู่ข้างเวทีเต็มเลย เฮ้ย
6อันแล้วครับ
เฮ้ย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 มาแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆไปแล้วมันเดินไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องตลบหลังฆาตกรนะ เพราะว่าเขาคงคิดว่าไม่มีใครอยู่ข้างหลังเขาพี่นุ๊กก็เลยตลบหลังเขาเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยคนหลบอยู่ตรงนี้ด้วยเท่จริงเลยใครอ่ะ
ผมเองครับผมเองครับ <laughs> หลบสิครับอยู่ทำไมอะครับ
<laughs> เฮ้ย อะไรกันเนี่ย แม่แต่เรามาลองลุ้นกันสักตาหนึ่งว่าพี่นุพี่ส้มจุกจะเป็น
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันข้ามหัวเราไปเลย อ้าวมีคนตาย
<laughs> พี่นูบโดนแล้วนะฮะ
อ้อยอ้อย help me help me
โอ้ยเจ็บแขนเจ็บแขน
help me ดิ
บาดเจ็บบาดเจ็บ ทำไมจะโกรธเคืองอะไรขนาดนั้นมาตามฉันด้วย ตายแน่เลยเนี่ยดูดิเฝ้าเลยเนี่ย คือประมาณว่าเฝ้าเลยกลัวว่าใครจะมาชกเนี่ยดูสิ ว้าเอาอีกแล้วตายแล้ว โอ้โหขาลากด้วย เจ็บแขนก็เจ็บขาก็ลากโอ้โห แล้ววิ่งมาทางตันอีกด้วยนะ
เอาดิ เอามาดิเอามาดิครับปูโดนอีกแล้วอ่ะตาย3ที
ขอหลบหลังต้นไม้นี่ก่อนโอ้โหเริ่มจะมาเบียดกันสองคนอีกนะ ไปตรงนู้นไปตรงนู้นนาทีสุดท้ายประตูเปิดแล้วโอ้โหแล้วประตูไปทางนี้ซะด้วยเอาแล้วพี่ โอ้โห
เจ็บทุกคน
โอ้โห โอ้โห
มาแล้ว
เฮ้ย พี่นุ๊บได้มีดนะฮะ โอ้ย ทันไหมเนี่ย
อะไร
เรียบร้อย
มันตายนาทีสุดท้ายอะไรเนี่ย
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันว่า พี่นุ๊กกับพี่ส้มจุกจะได้ เป็น ฆาตกรหรือเปล่านะ Space Lab มาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นนะครับ
อยากเป็น อยากเป็น ได้แน่เลย
เย้โอ
อ้าว้ดูหนู
พี่นุ๊ก ตายแล้วเอ้ยดูดิฮ่า พี่นุ๊กจะแปลงร่างแล้วนะครับใส่ความโรคจิตเข้าไป
เอามากับดูนูบด้วย
เอ๊ะแล้วทำไมพี่นุ๊ก The Killer What เฮีย ยังไงอ่ะพี่นุ๊กจะต้องทำยังไงอ่ะไม่เคยเล่น
โอ้ย โดน โดน
อ๋อ
พี่นุ๊ก
โอเคเข้ามาแล้วนะครับพี่นูปก็ยังเป็น
โดนอะไรไม่
ยังหล่อเหมือนเดิมนะแต่ว่าพี่นูปถือมีดนั่นเอง แต่ว่าในนี้เขาจะมีเครื่องหมายอะไรสักอย่างนะ เข้าไปดูดิ เฮ้ยมีแทร็ปด้วยเฮ้ยมีเพื่อนมุดไปเมื่อกี้ รอดไปได้ครับรอดไปได้นะ ฉันจะคานเข้าไป ไหน ไม่เป็นไรฉันปล่อยนายไปก่อนนะ พี่ส้มจุกอยู่ไหน
ไม่บอก
<laughs> ไม่มาช่วยกันแล้วเหรอ
ไม่บอก
แต่ว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห help me help me มีใครอยู่ในตู้นะ อ๋อเราทำได้แค่น็อกนะครับเขาลงไปนอนปุ๊บเนี่ยแต่ว่าต้องหาเพื่อนมาช่วยเราก็รอเลยครับ มาสิมาช่วยใช่ไหมมาช่วยใช่ไหม มา มีคนมาช่วยมีคนมาช่วยเอ้ย
เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่า
ว่า เอ้ย
ผมว่าพี่นุ๊กหาผมไม่เจอเอางี้ดีกว่า
เอางั้นเลยเหรอเฮ้ย
อ่ะแน่นอน
โอ้ย เขารอดไปได้
เอางี้ดีกว่าหาไม่เจอ
เออ
หาไม่เจอยังไงหาไม่เจอ
จริงดิ
อืม สุดยอดแล้ว
อันนี้พี่นูปเดินไล่เปิดประตูแล้วครับเอ้ยแน่ เดินผ่าน มีคนตายยัง
ตายแล้วนี่ไงตายหนึ่งคน
ไอ้หนึ่งคน เฮ้ยมีเสียงเฮ้ยนี่บาดเจ็บนะครับพอบาดเจ็บปุ๊บก็วิ่งช้าลงนะ แหมมีนอนพี่นูก็จะนอนเข้าไปเหมือนกันนะ โอ้โหสองคนอยู่ในนี้นะครับ สองคนหลบกันอยู่ในนี้มา มีใครมาช่วยไหม นั่นแน่นั่นแน่ จะมาช่วยเพื่อนนะครับจะมาช่วยเพื่อน นี่แน่สามคนครับตอนนี้เราเฮ้ย
ตาย ตายสองแล้ว
โอ้โห
นุ๊กจะเก็บให้เกลี้ยงเลยใช่ไหม
โอ้โห
ขามแล้วเอ้า
วันนี้พี่นุ๊ก ถือว่าเป็นฆาตกรที่ประสบความสำเร็จนะฮะ เพราะว่า <laughs> เก็บคิวได้เยอะทีเดียวแต่ว่าพี่ส้มจุกนี่ไปป๊อตอยู่ไหนก็ไม่รู้
จะเรียกว่าป๊อตเขาเรียกว่าความสามารถ
เนี่ยต้องมาช่วยเพื่อนแล้วเนี่ย
ไม่
ดูสิ เจ๊
สม
โอ้โหตายหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่สองคนนะพี่นุ๊กก็ต้องล่าไป ล่า
ไม่หนีด้วยไม่ออกด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหน ปึ๊บ
<laughs>
ก็หายากเหมือนกันนะแผนที่ค่อนข้างใหญ่นะเนี่ย
ขอโทษด้วยนะ
ฮะ ผ่านแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
โอ้
ออเรนจ์สเลเยอร์
ไหนไหนไหนอีกคนนึงอยู่ไหน อีกคนนึงอยู่ไหน รออยู่ที่ประตูแล้วมีประตูออก สองอันอีกเอ้า โอ้โหพี่นุ้มารอที่ประตูนะครับสำเร็จนะพี่ส้มจุกเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตไป โอ้โห
<chuckles> พี่นุ๊กวิ่งเข้ามาหาเข้ามาในห้องแล้วพี่นุ๊กก็วิ่งออกไปอ่ะ <laughs>
นะพอดี
เพราะพี่นุ๊กไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหน
โอ้
<laughs>
พอเราฆ่าเราจะได้เป็นวิญญาณนะครับ ได้เป็นวิญญาณมา
เอาเหรออยู่ไหนอ่ะแล้วอยู่ไหนอ่ะ
แล้ววิญญาณมันก็จะแบบได้เอาไปขายได้ด้วยนะ
ไปดูที่บ้านดิ
sell all เลยโอ้โหพี่นุ๊กก็ได้เงินมาเยอะพอสมควรทีเดียวสำหรับเกมนี้นะแล้วก็มี โอ้เป็นอะไรที่สนุกนะครับสำหรับเกมนี้นะครับน้องๆก็ลองไปเล่นกันดูนะชื่อ
อุ้ยเลเวลสี่เลเวลสี่เลยเหรอ
เลเวล4เลยเมื่อกี้ฆ่าได้หมดเลยนะครับโอเค
ว้าว
งั้นเรามาปิดคลิปกันตรงนี้แล้วกันเราก็ได้เห็นแล้วทั้งคนที่ต้องหนีและคนที่ต้องเป็นฆาตกรนะครับอย่าลืม
ได้ครับ เต้นได้ด้วยนะเต้นได้ด้วยนะ
โอเคครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้พี่นูบและพี่ส้มจุกก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ